แนวล้อนะคะ สวยแล้วลูก แบบนี้เลย เป๊ะๆเลย ไป เอาสวยๆนะครับ ทุกคน ที่ทำนะคะ ถ้าทำได้แบบนี้ทุกรอบจะดีมากเลยนะคะ น้องป๊อปถ้าครูไม่อยู่ใกล้ๆน้องป๊อปทำได้ทุกรอบนะคะ แบบนี้ เออ ถ้าครูอยู่ใกล้ๆทำไม่ได้ <laughs> ครูอยู่ห่างๆทำได้นี่ แนวล้อนะคะ ดูแนวล้อ แนวล้อปรับเข้านะคะ เห็นไหมคะ พอล้อซ้ายชิดอยู่ แนวล้อซ้ายอยู่ในยี่สิบห้าเซนแล้วใช่ ปรับรถให้ตรงค่ะ สวยนะคะ เอาแบบนี้นะนักเรียน เอาแบบนี้เลยค่ะ ปรับเข้านิดนึง พอแนวล้อซ้ายทับแล้วก็ปรับรถให้ตรง นี่เราก็จะได้แบบนี้นะคะ สวย เป๊ะเวอร์ เป๊ะมาก กระจกข้างไม่ได้ใช้นะคะ สังเกต มองคนในรถนะคะ มองทะลุกระจกไป คนในรถไม่ได้มองข้างเลยนะคะ มองแต่ข้างหน้า โอเค เป๊ะ สวยเป๊ะมากนะคะ นี่ล้อซ้ายทับสวยๆเลย ไม่ต้องไม่เบียดไม่ชนไม่ห่างไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะ ล้อหน้าเช็คล้อหน้าหน่อย นี่ล้อหน้าถึงเส้นแรกนะคะ แต่ไม่เกินเส้นที่สองนะคะ หัวรถให้ถึงดีๆนะคะ หนูว่าถึงพอดีไหมเหมือนห่างนิดนึงไหมหรือยังไงลูก หรือพอดีแล้ว นิดนึง เออจำไว้เลยลูก ถ้าเหมือนห่างนิดนึงคือห่างนิดนึงไหนหนูไหนหนูลองขยับให้มาพอดีสิลูก เอาแบบพอดีทำไง เราถามว่าถึงไหมถึงแล้วนะคะ หัวรถมันถึง แต่มันไม่พอดีเป๊ะอย่างที่ครูบอก เอาพอดีสิลูก ถ้าพอดีทำไงลูก เอาพอดีเลย เอาพอดีแบบ เออ ไม่ตกแน่นอน ชัวร์ๆนี่เห็นไหมคะ จริงๆ ถามว่ากะว่าหัวรถถูก หัวรถถูกไหมกะหัวรถถูกไหมถูกนี่ หัวรถมันต้องเลยนะคะ แต่เมื่อกี้เนี้ยที่วิ่งมาหัวรถมันถึงเส้น ถึงเส้นแล้ว แต่มันยังไม่เลยเส้น ก้ำกึ่ง หัวรถมันถึงเส้น แต่มันไม่เลย ต้องให้เลยมาหน่อยนะคะ ก็คือใกล้ หัวรถใกล้ถึงหลักแล้วค่อยจอด นี่ หัวรถใกล้ถึงหลัก ให้ล้อหน้าถึงเส้น อันนี้ล้อหน้ายังไม่ถึงเส้นดี แต่เมื่อกี้ถามว่าถึงไหม หัวรถมันถึง แต่เจ้าที่อาจจะปรับตกก็ได้นะ คือเขาดูอยู่ไกลๆแล้วเขาไม่เห็นป้ายทะเบียนรถเราไง อืม
รถอยู่บนหัวเรา มีเจ็ดตัวสามครั้งไว้เนี่ย
เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่ปรับเข้าเนาะ ล้อมันจะออกนะคะ ให้เราปรับเข้าเอาไว้ ชิดๆเอาไว้นะคะ ชิดๆไว้ แล้วก็ตรงอย่างเดียวเนี่ย เอาวีขับตรงมาก หัวรถต้องถึงด้วยนะคะ ถ้าหัวรถไม่ถึง ถ้าหัวรถไม่ถึงก็ไม่ผ่าน หัวรถเกือบถึงหลักนะคะ แล้วค่อยจอด โอเค ได้สักทีนะคะ ได้แล้วนะ เอาแบบนี้นะคะ นักเรียนคนต่อไป ให้แบบนี้นะคะ ผ่านแล้ว